สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องดู series gun นะครับ วันนี้มายิงกิจกรรมนะครับ เป็น challenge ที่จันหว่องส่งมาก็คือ ยิงเป้า ห้า นัด นะครับภายในเวลา สิบ วิที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมลองยิงเลย เดี๋ยวยิงที่เป้าเพจเหล็กแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเช็ค dot ครับ
โอเคค่ะ โอเค Shooter are you ready?
Ready.
โอเค stand by.
ห้านัดนะครับ ปืนเคลียร์ เวลาเท่าไหร่ฮะ
สี่จุดห้าเจ็ดค่ะ
ก็ยิงเอาเสียงแล้วกันนะครับ มันก็ถ้ามันเป็นเป้ากระดาษมันก็อยู่บนเป้าหมดนะครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับ ส่งต่อให้ช่อง Channel Mo ยิงต่อเลย
มาครับก็ถือโอกาสนะครับ ร่วมยิงกับน้องเต้เลยแล้วกันวันนี้มาถ่ายคลิปด้วยกันนะครับ มาผมก่อนนะ
นี่ค่ะ เช็ค dot ไหมคะ
เช็ค dot ครับผม โอเค
เรียบร้อย โอเคค่ะ Shooter are you ready?
ครับ
Stand by. อ่าอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ
อืมครับ ก็ใช้ได้นะฮะน้องเต้ก็โอเค
โอเค
สี่จุดห้า ผม สี่จุดศูนย์ ก็ใช้ได้
อ่า โมจะถึงหรือ
ต่อไปคุณโมนะครับผม
ห้ามเกิน สิบ วิใช่ไหมอ่ะ
ครับ
เกินสิบวิครับ
Stand by โอเค เรียบร้อยครับ
ยิงเพลิน
ครบห้านัด
กี่วิคะ
ห้าจุดสอง ครับ
โอเค นึกว่าจะเกิน สิบ วิแหละ
โอเคครับ ขอบคุณน้องเต้ที่ให้ร่วมยิงในช่องเลยนะครับ